สวัสดีครับจ่าเอ็มนะครับผมมีรถตู้มานะครับ รอบดึก รถตู้รอบดึกมาบ้านลุงนะครับ รถตู้ใครเนาะมาตอนดึกๆนะครับ รถใครนะครับ มาตอนดึกๆนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับโอ้น่าจะเป็น FC เนาะน่าจะเป็น FC นะครับ FC มา ให้กำลังใจลุงเนาะ
อาบน้ำมาเสร็จแล้วเหรอครับนี่มานี่
ทำข่าวด้วย
ประเด็นเรื่อง เจ๊
เตรียมนะครับเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลัง
บรรยากาศนะครับ
แสงไหมครับดูแสงไหมครับ
เดี๋ยวรอให้ FC ถ่ายรูปกับลุงเสร็จก่อน เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปกินข้าวนะครับ
ปัตตานีปัตตานีปัตตานี
มาจากปัตตานีนะครับผม
มาตั้งแต่บ่ายแล้วครับรอตั้งแต่บ่ายแล้ว
ตั้งแต่บ่ายแล้วรอ
FC จาก
1,500ครับดันให้ถึง 2,000 นะครับ
ว่าไม่เจอลุงพลป้าแตน
เป็นบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับ
ป้าแตน
นะคะ
ใช่ครับพี่โจ
มีให้
เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายรูปให้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ของลุงพล
ภาพที่ดูแล้วมีความประทับใจมากครับ
ค่ะ
ป้าแตนค่ะ
รวมกำลังใจ
ค่ะหลวงพ่อทวดก็จะให้มานะคะ
ทั่วประเทศในประเทศไทย
กดให้ตลอดจ้าขอบคุณมากครับ
1 2 3
บรรยากาศนะครับ
1 2 3
ค่ะ
เดี๋ยวรอให้ FC ถ่ายรูปกับลุงเสร็จก่อน เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปกินข้าวนะครับ
ปัตตานี
มาจากปัตตานีนะครับผม
มาตั้งแต่บ่ายแล้วครับรอตั้งแต่บ่ายแล้ว
ตั้งแต่บ่ายแล้วรอ
FC จาก
1,500ครับดันให้ถึง 2,000 นะครับ
ว่าไม่เจอลุงพลป้าแตน
เป็นบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับ
ป้าแตนนะคะหลวงพ่อทวด
ใช่ครับพี่โจ
มีให้
เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายรูปให้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ของลุงพลค่ะ
ภาพที่ดูแล้วมีความประทับใจมากครับ
ค่ะ
ป้าแตนค่ะ
รวมกำลังใจ
ค่ะหลวงพ่อทวดก็จะให้มานะคะ
ทั่วประเทศในประเทศไทย
กดให้ตลอดจ้าขอบคุณมากครับบรรยากาศนะครับ
1 2 3 1 2 3
สวยมากเลย
นี่ก็หล่อมากเลย
สวยมากเลย
เหล่าบรรดา FC นะครับ
ไหนไหนพอนะไหนไหนพอ
เดินเดี๋ยว
ไหนพอมา
ต่างมีรอยยิ้มที่สดใสเวลาที่ได้ถ่ายรูปกับลุงพลครับ
บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับค่ำๆที่บ้านลุงนะครับ
ได้ไหมโยม
ถึงเองมากครับตอนนี้บริเวณหน้าบ้านลุงพลป้าแตนครับ
ทันเวลาไหม
ช่องแบตเตอรี่เองก็
เดี๋ยวถ้า
ตลอดทุกเวลานะครับผม
โจจะสัมภาษณ์จะขออนุญาตลง
มาหลายวันกว่าจะ
โจจะสัมภาษณ์จะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
น้องพลอยมาถ่ายด้วยเลยเอาน้องพลอยมาถ่ายด้วยเลย แล้วนี่เป็นไกด์ที่นำมาค่ะเป็นไกด์
เร็วๆนะครับ
วันเด็กแล้วอุ่นไทยหนาวอ่ะ เร็วๆนะคะ ได้เลยค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะมี password แล้วค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ได้เหรอ
มันเป็นราคาที่ทำอยู่ที่วัดป่าต่างๆได้ยิน
ค่ะดีใจที่สุดเลย
คือเรา จะไม่คุยเรื่องเงินนะ เราจะไม่คุยเรื่องเงิน
จองรถตู้เป็นเดือน
แมวได้เลยครับ
กล่องไว้อ่ะ
นะครับหนึ่งสองสาม เอาเร็วๆนะครับครับ
คือว่าต่างไปต่าง
มันจะกว้างหน่อยนะครับ โอเคครับ
บรรยากาศ
ครับ
นี้ครับที่ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ลุงพลป้าแตนครับผมณบ้านกกอกของเรานะครับ
ลูกมาถ่ายที่อ่ะ
ต้องรีบถ่ายรูปนะครับผม
อยากกลับบอกพี่นะ ว่าเรานอนกลางวันแล้วใช่ไหม จะกินกลางวันแล้ว ที่บอก FC จักรีด้วยบอกว่า ผมยังไม่อยากกลับยังไม่อยากกลับ จะพูดก่อนนะเพราะว่าวันนี้จักรีนอนกลางวันแล้ว โอเคนะครับ เรานอนกลางวันประมาณ4 โมงนะเพราะว่าจักรีก็ยังไม่ได้
เมื่อกี้ปิดเสียงนะครับเมื่อกี้ปิดเสียงขออนุญาตเปิดเสียงนะครับเดี๋ยวช่วงสัมภาษณ์ ค่อยจะขออนุญาตลงนะครับช่วงสัมภาษณ์เนาะ
อันนี้มาจากสุราษฎร์
ทานข้าวด้วยได้นะครับ
แต่ที่บ้านตอน2 ทุ่ม
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
จักรีนอนกินข้าวที่นี่
กลางวันไม่พอครับกลางคืนมาคึกคักนะครับ
บ้านหลังนี้มีแต่ความรักใช่ครับ
ได้ครับ
รวม
นี่ครับตอนนี้ก็ได้มีการมอบ
คนจะได้ไม่ใช่เหรอ
ดูแล้วน่าจะใช่ไม่แน่ใจครับว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวหนู ถ่ายรูปให้ก่อนนะ
เหรอนี่ไหนใครนะ มั่นไปเลยดีกว่ามั้ง
แน่นอนครับผมว่าใช่ไข่แน่นอนครับผมที่มอบให้
โอ้โหพอดีเป๊ะเลย
ก็ได้มอบแหวนให้ด้วยครับผม
ลุงได้แหวนใหม่
ถ้าอ่านไม่ทันก็ขออนุญาตด้วยนะครับพอดีคอมเมนต์เร็วมากนะครับ หลายรอบเลย อะไรเนาะ
รบกวนหน่อยดิ
เมื่อกี้ FC เอาไอ้ไข่นะครับ มาถวายนะครับอากาศหนาว อากาศหนาวนะครับช่วงนี้นะครับ
ตรงที่ผมขาวๆครับ
น้องๆบอกว่า
ใช่ครับ
โยแกไม่แต่งตัวสวยว่ะโย
โอเคครับ
ธรรมชาติมาเป็น
ดูรูปก่อนครับดูรูปก่อนใช้ได้ไหม
ถ่ายเข้าถ่ายเดี๋ยวส่งมาให้
บริจาคน่าจะ10,000นะครับ
ไม่ตอนส่งไม่ส่งเราถ่ายรูปไว้ เออส่งไม่ได้ถ่ายเอาไว้ก่อน
คือใหญ่คือใหญ่เลยคือสูง
อยากถ่ายรูป
เลยว่าตอนแรกจะขึ้นเครื่องไปก็สละเครื่องเอารถ
เมย์บ้านนั้นเมย์
เดี๋ยวพี่บ่าวแป๊บนึง
นะครับหนึ่ง สอง โอเคครับ
ไม่หลุยทอนขายให้แบบ
ผมถือให้ก็ได้นะไข่
ขอให้ร่ำขอให้รวย
ผมก็นึกว่าจะยกให้ผม
ช่วยถือได้นะครับไอ้ไข่อะ
ดูบรรยากาศนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้คึกคักมากไม่ว่าไม่เว้นแต่ตอนกลางคืนนะครับกลางวันกลางคืนนะครับกลางวันกลางคืนคึกคักทั้งวันนะครับวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ